พร้อมออกบิ๊กไบค์ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้จะเป็นเรื่องของการรีวิวรถนะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสัญชาติไทยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ ALPHA VOLANTIS ครับในรุ่นของ Horizon สามร้อย นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีการเปิดตัวกันไปเมื่องาน Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขนาดนี้ครับได้มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็มีการส่งมอบกันไปแล้วนะครับซึ่งณวันนี้ผมได้มีโอกาสนำรถคันนี้มาทำการรีวิวกันนะครับและก็ต้องบอกว่าเป็นการรีวิวที่ขี่จริงๆนะครับไปขี่ในเมืองขี่นอกเมืองขี่แบบว่าใช้งานจริงๆเลยฉะนั้นก็เอาแบบว่าไม่หมกเม็ดเลยแล้วกันว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสมอย่างไรกันบ้างกับคนที่ต้องการที่จะซื้อนะครับเริ่มต้นก่อนรถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่อยู่ในพิกัดของรถสกูตเตอร์นะครับซึ่งมีขนาดที่กลางๆไม่ได้เล็กไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเรียกว่ากลางๆนะครับคือถ้าเกิดว่ามองมันผ่านเนี่ยมันจะอยู่ในคลาสของประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแต่ว่ามีความยาวเกิดขึ้นนะครับเป็น long wheelbase นะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีฐานความยาวของล้อเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบห้าซึ่งถือว่ายาวมากนะครับก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการออกแบบรูปทรงนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับก็ถือว่าไม่เบาไม่หนักกำลังดีนะครับแล้วก็รถคันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นลักษณะของ City Urban นะครับ Use ซึ่งก็คือขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับแต่ว่าจะขี่ออกไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันตอบโจทย์ได้หมดแหละอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าขี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ขี่ในเมืองก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับถึงแม้ว่าช่วงของล้อจะฐานล้อจะยาวหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าขี่คล่องแล้วก็เอาอยู่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าเริ่มต้นเลยนะครับในเรื่องของรูปทรงแน่นอนนะครับคนที่เป็นคนออกแบบในเรื่องของรูปทรงรถคันนี้เนี่ยก็คือวิศวกรชาวไทยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของดีกรีการเป็นแชมป์ดีไซน์ในการออกแบบต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งรถคันนี้มีเรื่องของจิตวิญญาณของการออกแบบให้มีความ slim มีความสวยมีอีโก้มีพรีเมียมคือเอาง่ายๆเลยผมว่ามันเป็นรถที่ออกแบบสวยนะครับคือถ้าเกิดว่าบอกว่า ญี่ปุ่นออกแบบอิตาลีออกแบบผมก็ว่าผ่านแต่ว่านี่คือคนไทยออกแบบฉะนั้น มันจึงเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าเฮ้ยคนไทยเราเก่งนะในเรื่องของการออกแบบดีไซน์รถให้มันดูแบบว่าล้ำสมัยได้เพราะว่าอย่าลืมรถคันนี้เนี่ยมีการส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยนะครับมาดูกันเลยดีกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในเรื่องของหน้าตานะครับหน้าตาก็คือพูดง่ายๆคือด้านหน้านั่นแหละนะครับ มาถึงก็เป็นลักษณะของตัวไฟนะครับที่ด้านบนนะหรือว่าเราเรียกว่ากะโหลกไฟเนี่ยก็เป็นไฟกลมนะครับแต่ว่าเป็นไฟกลมที่เป็นไฟ Full แอล อี ดี พร้อมกับว่าจะมีคำว่า Alpha Volantis แบรนด์นี้นะครับติดอยู่ที่บริเวณด้านในนะครับซึ่งสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับมีไฟ Daylight ชัดเจนนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าระบบไฟนั้นเป็นไฟ Full แอล อี ดี ไฟต่ำอยู่ด้านล่างไฟสูงเปิดโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับสบายๆอ่านี่นะครับ ซึ่งถือว่าสว่างนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวไฟที่เป็นอยู่ด้านบนนะครับและอย่าลืมนะครับพอมองด้านบนเสร็จปั๊บยังมีในเรื่องของตัวที่เป็นไฟที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับนี่เลย เป็นการออกแบบของทาง Alpha Volantis ที่ แฝงเอาไว้ในเรื่องของตัวดีไซน์ของไฟ Daylight นะครับซึ่งตัว Daylight ตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามีในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวนะครับแอบอยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นไฟ Full แอล อี ดี เป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวของธนูหรือว่าบูมเมอแรงแบบนี้นะครับมองออกมาก็แบบสวยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็น ตัวสัญลักษณ์ของเขาโลโก้ของเขานะครับ Alpha Volantis ก็เป็นกลุ่มหมู่ดวงดาวนะครับที่อยู่ไกลโพ้นในกาแล็กซี่อะไรประมาณนี้แหละนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นจินตนาการของคนออกแบบเขานะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นไซส์ของสกูตเตอร์ประมาณสักพิกัดประมาณสามร้อยซีซีนะครับแต่ว่ามันถูกออกแบบมาให้ขี่ในเมืองคล่องตัวนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรูปทรงกันต่อนะครับเมื่อกี้ที่พูดถึงด้านหน้าไปแล้วท้ายครับก็ถือว่าสวยนะครับการออกแบบมาให้มีความลาดคล้ายๆกับท้ายหงส์นะฮะเห็นไหมยาวๆยาวมาก มันยาวจนกระทั่งว่าโอ้โหมันยาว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 จริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นตัวของไฟ Full แอล อี ดี นะครับซึ่งเวลาเบรกทีก็จะแอบมีตัวของไฟเบรกอยู่ตรงนี้อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บชัดเจนนะครับ ตัวไฟเลี้ยวอย่างที่เห็นนะครับว่าจะเป็นตัวไฟเลี้ยวที่เป็น Full แอล อี ดี เช่นกันนะครับอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับเนี่ยครับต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 ับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะมาดูกันต่อครับมันคือระบบไฟที่เป็นไฟ Full แอล อี ดี คืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่ก็คือจะเป็นไฟ Full แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ รูปทรงนะครับก็ออกแบบมาให้เป็นลักษณะของตัว modern classic นะครับก็คือมีความคลาสสิกด้วยแล้วก็มีความ modern อยู่ในตัวด้วยนะครับดูตัวอย่างง่ายๆคือว่าในเรื่องของสรีระ shape นะครับเบาะเป็นเบาะสองตอนนะฮะเบาะคนนั่งก็ถือว่านิ่มอยู่นะครับแล้วก็เบาะคนซ้อนก็มีพื้นที่เพียงพอกับการนั่งนะครับตัวที่เราจะเห็นได้ว่าออกแบบมาให้ ดูแบบมีความคลาสสิกก็คือในเรื่องของตัวแผ่นรองพื้นนะครับมีตัวแผ่นยางกันลื่นอยู่ที่บริเวณขาเราระดับก็สามารถที่จะวางได้ที่ขาด้านบนหรือว่าพักเท้าขาด้านล่างนะครับ ตัวของพักเท้านะครับด้านหลัง จิ้มกดเปิดได้เลยครับนี่ฮะ ลักษณะนี้นะครับ กดเปิดกึ๊บใช้ส้นเท้ากดครับปึ๊บแล้วก็เด้งมาแล้วก็เหยียบปกตินะครับ ประมาณนี้นะฮะ ปิดก็ใช้พักเท้ากดลงไปประมาณหนึ่งนะครับปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับก็คือเรื่องของพักเท้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสูงนะครับ Alpha Volantis นั้น มีความความยาวของรถนะครับ มีความใหญ่ของเบาะก็ถือว่าขี่ขี่มีเขย่งเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าจะนั่งเต็มเท้าเต็มก้นนะฮะเนี่ยนั่งเต็มก้นคือประมาณนี้เขย่งครับยังไงก็เขย่งแต่ถ้าเกิดว่าเราขยับมาที่บริเวณด้านหน้าหน่อยนึงนะครับ ก็เหยียบได้เต็มเท้านะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเวลาจอดอยู่กับที่ก็ขยับตูดมาหน่อยนึงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่ต้องการที่จะนั่งเต็มเต็มก้นก็ขยับไปแล้วก็ขี่วางขาโดยปกติไปนะครับ ซึ่งเวลาที่ขี่จริง ๆ แล้วก็ถือว่าไม่ได้มี position หรือว่า ตำแหน่งในการนั่งที่เพี้ยนแต่อย่างใด ก็ขี่ในเมืองสบาย ขี่นอกเมืองก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเบาะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ส่วนอื่นมีอะไรอีกมาเดี๋ยวดูกัน เมื่อกี้นี่พูดถึงเรื่องของตัวรูปทรงไปแล้ว ผมว่ารูปทรงก็ไม่ได้ขี้เหร่เพราะว่าคนออกแบบเขาออกแบบเก่งนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเรื่องของตัวรถก็คือนี่อ่ะทีละอย่างกุญแจนะครับ เป็นลักษณะของกุญแจพับแบบนี้นะฮะกุญแจยังไม่ใช่ในเรื่องของระบบ keyless นะครับ แต่ว่าให้มาเป็นลักษณะของกุญแจพับดูไฮโซฮารุฮาลา ให้มา สอง ดอกจากโรงงานนะครับ ก็คือกดปุ๊บแบบเป็นกับกุญแจเบนซ์นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของกุญแจฟันเฟืองแบบนี้นะครับ จิ้มไปปุ๊บอ่า นะครับ ตรงนี้ การที่จะเปิดเบาะนะครับ เราสามารถที่จะเปิดได้โดยการบิดไปทางซ้ายนะฮะแล้วก็เปิดเบาะขึ้นมา ตัวเบาะนั้นออกแบบมานะครับ คือจะให้มีในเรื่องของตัวจุ๊บนะครับ จุ๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมให้ดูนิดนึง เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาที่ปิดเบาะลงไปจริง ๆ แล้วเบาะด้านหลังเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเบาะสองตอนแบบยาวนะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของ balance นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวของเบาะหลังเนี่ยไม่เผยอหรือว่ากระพือ ก็เลยมีจุ๊บตรงนี้ ฉะนั้นบางทีเวลาเปิดมันจะดังจุ๊บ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 นะครับ แต่เวลาปิดไปก็ปกตินะครับนี่ นี่ครับปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่เวลาที่เราเปิดออกมานะครับ บิดซ้าย ปิดไปทางซ้าย แล้วเปิดออกมาปั๊บมันจะดังจุ๊บๆหน่อยนึงนะครับ ยังไงก็ตามไม่กระพืออย่างแน่นอนนะฮะประมาณนี้นะครับ พอเปิดออกมาปั๊บจะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของตัวที่เป็นตัว U-box นะครับ U-box นั้นดูจากรูปทรงแล้วแน่นอนครับว่าใส่หมวกได้นะครับ แต่ว่าจากการทดสอบแล้วนะครับหมวกเต็มใบใส่ไม่ได้ หมวก Open Face บางรุ่นใส่ไม่ได้ ใส่ได้ประมาณหมวกครึ่งใบนะครับ เพราะว่ามันจะติดโหนก บริเวณหัวเนี่ยเมื่อกี้ผมใส่แล้วหลายๆใบแล้วมันใส่ไม่ได้นะครับ มันจะติดตรงนี้นะครับ ฉะนั้นก็คือเอาเป็นว่ามันใส่หมวกได้แบบว่าเป็น Open Face ใบเตี้ยแล้วกันนะครับ ก็ ก็ก็ถือถือว่าใส่ได้อะแต่ว่าใส่ได้เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่ก็คือเพียงพอการใส่ด้านล่างก็คงน่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง น้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้น้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเปิดออกมาปั๊บตัวของสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถที่จะเติมน้ำมันได้นี่ผมเติมมาเต็มถังแล้วเพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งไปขี่มานะครับขี่มาหมดไปประมาณเกือบเกือบครึ่งถังเดี๋ยวจะลองดูเต็มถังว่าประหยัดขนาดไหนนะฮะประมาณนี้ เติมได้เป็นโซฮอลเก้าห้าโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับหรือว่า อี สิบ นั่นเองนะครับนี่คือตามสเปคของเครื่องยนต์ตัวนี้ที่เขาบอกออกแบบมานะครับสำหรับในเรื่องของถังน้ำมันนะครับความจุถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณเก้าลิตรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเพียงพอแล้วกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าออกทริปต่างจังหวัดนะครับอ่าโอเค อ่ะ เมื่อกี้นี้ก็พูดโดยรวมโดยรวมโดยรอบรอบคันแล้วมาดูกันต่อครับ ตัวของด้านหน้านะครับจะมีที่สำหรับในการใส่ของนะครับอยู่ตรงนี้ บิดกุญแจเปิดปึ๊บ อ่าในนี้มีอะไรในนี้ก็คือไว้ใส่ของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กจุกจิกจุกจิกได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งดูพื้นที่แล้วอาจจะใส่กระป๋องกระป๋องน้ำอัดลมอะไรได้สบายๆนะครับแล้วก็เวลาปิดก็ปิดปกติไปแบบนี้นะฮะ จิ้มเบาๆแล้วก็เปิดออกมานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดึงกุญแจเขาออกมาแล้วปิดไม่ได้นะครับคุณจะต้องใช้การบิดก่อนนะฮะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวไปบิดไปบิดมาขาล็อกหักซวยอีกนะครับต้องใช้กุญแจทุกครั้งนะครับล็อกติดครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี้พูดถึงช่องเก็บของลับด้านหน้านะครับก็จะมีในเรื่องของช่องเก็บของด้านด้านซ้ายมือนะครับซึ่งตรงนี้เอาไว้วางมือถือหรือว่าวางที่ชาร์จอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของตัว ยู เอส บี ในการชาร์จนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเปิดออกมาปั๊บก็จะเป็นตัวของ ยู เอส บี Type A นะครับสองอัน อ่าก็คือคุณจะเอาไว้จิ้มกับมือถือก็ได้แล้วก็จิ้มกับกล้องก็ได้นะครับเผื่อเผื่อแผ่ไว้สองช่องนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะมีตัว หูเอาไว้หิ้วกับข้าวอยู่ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็คงจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่เรื่องของการ service เครื่องยนต์นะครับประมาณนี้ ใช้ในเรื่องของตัว ไขควงไขสี่แฉกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดออกมาเชื่อเหอะว่าตรงนี้คือแบตเตอรี่แน่นอนนะครับ ส่วนเมื่อกี้นี้ที่เปิด U-Box มาแล้วมีการไขออกมาก็คาดเดาว่าเป็นเรื่องของการ service นะครับ service เครื่องยนต์นะครับก็คือเปิดปั๊บใช้ไขควงสี่แฉกเหมือนกันเปิดปึ๊บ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 เปิดออกมาปั๊บก็จะเป็นในเรื่องของตัวฝาสูบฝาวาล์วแล้วก็ลิ้นเร่งอยู่ตรงนี้นะครับก็สำหรับในเรื่องของการ service ที่ Alpha Volantis ศูนย์ต่างๆนานานะครับ อ่ะนอกเหนือจากนั้นนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นั้นเป็นไฟ Full แอล ซี ดี นะครับเป็นดิจิตอลอ่ะเปิดให้ดูแล้วกันอ่ะ เปิดดูใหม่นะครับปึ๊บ มองเห็นชัดเจนนะครับขี่กลางวันก็มองเห็นชัดเจนนะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่เพียงพอแล้วนะครับก็คือเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์สามร้อยที่มีวัดรอบนะครับขึ้นมาปึ้ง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 ได้มีในเรื่องของตัวไมล์ดิจิตอลนะครับเป็นกิโลเมตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกดูตัวที่เป็นโหมดได้ก็คือกดโหมดปั๊บมี โอ ดี โอ Trip นะครับสองอันไม่มี Trip A Trip B ครับก็คือมีแค่ โอ ดี โอ Trip อย่างเดียววิ่งมา เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด โลนะครับหาก cancel ก็ reset ไปกดค้าง อ่ะกดค้าง reset ไปแล้วนะครับ ด้านล่างก็คือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความร้อนนะครับ เกณฑ์ความร้อนนั้น เมื่อกี้นี้วิ่งปกตินั้นจะอยู่ที่ สาม ขีดนะครับ ช่วงร้อนๆก็จะมีกระเด้งมาหน่อยนึงเป็น สี่ ขีด แล้วก็กระเด้งกลับมาเป็น สาม ขีด อยู่ระหว่าง สาม กับ สี่ สาม กับ สี่ สาม กับ สี่ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของเกมวัดน้ำมันนะครับ ก็เมื่อกี้นี้วิ่งมาประมาณ สี่สิบเจ็ดกิโลแปด ห้าสิบ โลนั้น จะมีลดไป หนึ่ง ขีด ฉะนั้นก็ขีดละ ห้าสิบ โลได้นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวฟังก์ชันหน้าจอที่เป็นไฟ Full แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือมองเห็นอย่างแน่นอนนะครับ ตัวของเอ่ออย่างอื่นๆเนี่ย อย่างเช่นในเรื่องของตัวที่เป็นตัวแฮนด์นะครับ ตัวแฮนด์นั้นออกแบบมานั่งสบายนะครับ ก็มีในเรื่องของประกับ ประกับไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ก็คือจะมีในเรื่องของตัวไฟเลี้ยว ไฟ ไฟ Emergency หรือว่าไฟ hazard นะครับ หรือว่าไฟ hazard มีตัวที่เป็นไฟเตาะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว มีปุ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็มีปุ่ม cut off หรือว่าปุ่ม run off engine ดับเครื่องประมาณนี้นะครับ นั่นคือในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งาน รถคันนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบเบรกที่เป็นระบบเบรกดิสเบรกจากโรงงานทั้งสองล้อนะครับ ซึ่งตัวเบรกนั้นถือว่าโอเคเลยนะครับ สั่งงานได้ไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าหรือก็เบรกหลัง โดยโดยที่ตัวของเบรกนั้นจะเป็นเบรกในเรื่องของการ sharing เบรกนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือว่าเป็น combine brake ก็แหละ ก็คือการกระจายแรงเบรกจากหน้ามาหลังจากหลังมาหน้าได้นะครับ เบรกแล้วโอเคอยู่นะครับ ไม่มีอาการสะดุดสะดิ้งแต่อย่างไรนะครับ ตัวของเบรกนั้นถือว่าโอเคทั้งหน้าและหลัง เพราะอย่างที่บอกมันเป็นดิสเบรกแล้วก็เป็น combine brake ด้วย แต่ว่าตัวของล้อนั้นนะครับเป็นล้อขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบสอง แล้วก็จะมีในเรื่องของขนาดไซส์ยางครับ ยางหน้าเป็นยางขนาด หนึ่งสองศูนย์ เจ็ดสิบ สิบสอง ยางหลังเป็นขนาด หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดสิบ สิบสอง นะครับ ซึ่งทั้งสอง สองตัวนะครับ หน้าหลังเป็นยางแบรนด์ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่สิ่งที่ผมต้องบอกว่าอ่าอันนี้คือคอมเมนต์เลยว่าผมขี่มาแล้วผมรู้สึกว่าต้องมีการปรับปรุงอย่างแน่นอน แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นรถที่เป็นรถ demo นะครับ ก็เลยไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า มันคือเรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างของ Alpha Volantis ตอนนี้ที่ขี่มาผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ออกแนวแบบว่ากระด้างนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังกระด้างพอสมควรเลยก็คือขี่แล้วขึ้นมือเลยกระเด้งกระดอนนะครับ ก็พูดง่ายคือรูปทรงอะสวย ถ้าเกิดจะให้มันขี่แล้วมันสวยกระนั้นก็คือต้องไปแก้ในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็น telescopic ด้านหลังเป็นลักษณะของโช้คคู่สองต้นนะครับ แต่ว่าตัวโช้คหลังเนี่ยยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะโอเคกว่านี้หรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าตัวโช้คหลังนั้น มันสามารถที่จะปรับในเรื่องของค่า preload ได้ก็คือค่าความแข็งความอ่อนของสปริงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปรับอยู่ค่าที่ สาม มันมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ ห้า step สาม สี่ ห้า เราลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นได้นะครับ โดยการใช้เครื่องมือพิเศษของเขาในการบิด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 นะครับ เพื่อที่จะให้ค่าของ K สปริงนั้นมันอ่อนลง เพราะอย่างที่บอกคือทดสอบมาวิ่งมาประมาณ เจ็ดแปดสิบ โล รู้สึกว่ามันกระด้างมาก มันเด้งเด้งตลอดเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่าไปขี่จริงๆผมว่าเหนื่อย ฉะนั้นอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทดสอบว่าถ้ามีเครื่องมือปรับแล้วเนี่ยมันจะนิ่มลงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันมีเรื่องของ ความแข็งแบบนี้ก็แนะนำว่าอาจจะในอนาคตนะครับ คนที่ซื้อไปก็อาจจะทำการเปลี่ยนโช้คอัพได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าในรูปทรงของโช้คแบบนี้เนี่ยมันมีหลาย ๆ แบรนด์อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือคอมเมนต์ของผมนะว่าช่วงล่างถือว่ากระเด้งนะครับ ถือว่ากระดอนอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวค่อยๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันไปนะครับ อ่ะทีนี้แน่นอนนะครับ เรื่องของตัวของความสวยความงามผมว่าผ่านแน่ๆนะครับ เพราะว่ารถออกแบบมาสวยเป็นสไตล์ที่ดูแล้วโมเดิร์นคลาสสิกถึงแท้จริงนะครับ สองร้อยกิโลนะครับ แต่ว่า หลายๆคนก็จะพะวงในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเออในเนื้อมันเป็นรถรถประเทศไทย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยประกอบในประเทศไทยออกแบบโดยคนไทยวิศวกรชาวไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ part อะไหล่ก็คือใช้ของไทยสัดส่วนมากเลยนะครับ แต่ครับแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Horizon สามร้อย ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ของไทย ไม่ใช่ของจีนนะครับ แต่เป็นเครื่องที่มีต้นกำเนิดจากประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งไต้หวันนั้นต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ มี ฐานผลิตของเครื่องยนต์ที่เป็นแนวสกูตเตอร์แบบนี้เยอะมาก และนี่ก็คือเครื่องยนต์ไต้หวันอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่า ให้ความสำคัญมากในเรื่องของการทดสอบในเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ถูกนำมาจาก แบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นชื่ออะไรที่มันดูแปลกๆนะครับ เป็นแบรนด์ที่อันดับต้นๆของประเทศไต้หวัน ทดสอบมาแล้วผ่านนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สามร้อย นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสเปคจริงๆคือ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี นะครับ เป็นหัวฉีดนะครับ แล้วก็มีการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เครื่องตัวนี้จากการทดสอบมาแล้ววิ่งได้เต็มไมล์เลยก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากหน้าไมล์นะ แล้วก็ถูกล็อกไว้แค่นั้น ถ้าต้องการที่จะขยายความเร็วให้มันเร็วกว่านั้น ก็คงจะต้องทำในเรื่องของชุดข้างหน่อยนึง ซึ่งผมว่าทำได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นการล็อกเอาไว้นะครับ สองร้อยสี่สิบ ผมว่าได้ได้สบายนะครับ กับเครื่องตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนครับ แน่นอนครับ มันเป็นหม้อน้ำถูกไหมครับ แต่ว่าเป็นหม้อน้ำที่อยู่ภายในบริเวณของตัวของแฟริ่งทาง Alpha Volantis ก็เลยมีการออกแบบให้มันมีในเรื่องของตัวช่องรับลมนะครับ อยู่ที่บริเวณด้านด้านข้างๆขาเรานี่แหละ ลมผ่านมาปุ๊บพุ่งพรวดไปนู่นนะครับ ออกไปด้านหลัง เป็นช่องระบายลมนะครับสองช่องเข้าแล้วก็ออกมาที่บริเวณนี้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ ขี่ในเมืองร้อนแค่ไหนเอาอยู่นะครับ เต็มที่เลยร้อนมากๆก็เด้งมาสี่ขีด แต่ว่าเด้งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะสวิงกลับไปที่สามขีดนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของความร้อนถือว่าโอเค เครื่องยนต์ตัวนี้มีแรงม้าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบตัวนะครับ กับพิกัดเครื่อง สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี วิ่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าไมล์แล้วก็ อัตราสิ้นเปลืองนะครับทางศูนย์ทางบริษัทเขาเคลมมาว่าประมาณ สามสิบ โลลิตรนะครับกับการขี่เรื่อยๆแต่ว่าเท่าที่ผมจับไมค์เมื่อกี้นี้แล้วผมเติมเต็มถังเต็มน้ำมันเต็มถังเลยแล้วก็บิดแบบหมดปลอกตลอดเนี่ยผมทำได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า โลลิตรนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก โลลิตรก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติของเครื่องประมาณบล็อกสามร้อยอยู่แล้วนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก โลลิตรแต่ถ้าเกิดว่าขี่ลอยๆขี่เรื่อยๆแปดสิบโลอ่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเชื่อว่า สามสิบ โลลิตรอย่างที่เขาบอกเนี่ยเป็นจริงแน่นอนแต่ว่าในชีวิตจริงผมทำไม่ได้นะครับผมอ่ะประมาณนั้น
แล้ววันนี้นะครับก็ลองขี่เจ้าตัว Alpha Volantis นะครับ Horizon สามร้อย มาขี่ในเมืองดูนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้แล้วก็ขี่ที่ทองหล่อนะครับ ซึ่งบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ในเรื่องของในเมืองเป็นหลักก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันคล่องตัวมากกับในเรื่องของพิกัดเครื่องยนต์ประมาณ สามร้อย นะครับ ไปได้ไวครับ เปิดคันเร่งก็มานะครับ อัตราเร่งดี แล้วก็ที่สำคัญคือคล่องแคล่วด้วยนะครับ เป็นรถที่คล่องด้วย เพราะว่าจริงๆเป็นเครื่องยนต์บล็อกสามร้อยก็จริง แต่ว่าในเรื่องของตัวของ body รถเนี่ยไม่ได้เป็นรถที่ใหญ่โตมากมายนะครับ ฉะนั้นก็สามารถที่จะเลี้ยวพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรได้ง่ายนะครับ มีช่องมีซอกซอยก็ไปได้ง่ายเลย อัตราเร่งดีครับ วิ่งแป๊บเดียวก็กดมา เจ็ดแปดสิบ แล้วนะครับ อย่างที่บอกก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยในสเปคเลยนะครับ วิ่งได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หน้าไมล์นะครับ ก็ผมก็ลองวิ่งแล้วก็ได้จริงๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โดยประมาณ ก็ถือว่าเพียงพอครับกับการใช้งานในเมืองนะครับ ระบบเบรกถือว่าโอเคเลยนะครับ กับเรื่องของระบบเบรกที่เป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็หลัง แล้วก็มีในเรื่องของตัวกระจายแรงเบรกนะครับ ที่เป็นลักษณะของเอ่อ ตัวคล้ายๆกับ combine brake นี่แหละนะครับ ก็คือเบรกหน้ากับเบรกหลังจะสัมพันธ์กัน ด้วยน้ำหนักตัวรถนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โลนะครับ โดยประมาณ ถามว่าหนักไหมก็ไม่หนักนะครับ ถือว่าโอเค เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือรถที่เป็นรถพิกัดอยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ ฉะนั้นเป็นรถที่ขี่ในเมืองคล่องตัวมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่มาจากประเทศไต้หวันนะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำของไต้หวันที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องยนต์ในรูปแบบของสกูตเตอร์มายาวนานนะครับ แล้วก็มีการทดสอบมาพอสมควรเลยนะครับ ทั้งจากทางทั่วโลกแล้วก็ที่ประเทศไทยเองก่อนที่ทาง Alpha Volantis เนี่ยจะนำเอาเครื่องตัวนี้นะครับ มาบรรจุใส่ในเจ้า Horizon สามร้อย นะครับ คือขี่มาก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้อัตราเร่งที่ดี แล้วก็ ในเรื่องของความร้อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เจอถนนสุขุมวิทร้อนๆนะครับ ก็เอาอยู่ครับ เพราะเนื่องจากว่าจะมีในเรื่องของตัวช่องระบายลมที่ได้อธิบายไปแล้วเนี่ยนะครับ ที่ทำให้มีลมเข้าแล้วก็ลมออกด้วยความรวดเร็ว เป็นการช่วยระบายความร้อนของหม้อน้ำที่อยู่ภายในตัวของเอ่อชุดสีนะครับ มุมเลี้ยวค่อนข้างแคบนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ง่าย ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นรถพิกัด สามร้อย ที่ให้ความคล่องตัวสูงนะครับ ไปได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะขี่ไหวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แป๊บๆผมก็มาถึงข้างหน้าได้สบายๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ยากกินอะไร อัตราเร่งมาดีครับ หัวแถวก็กดพรวดออกได้เลยสบายๆชอบนะครับ ในเรื่องของระบบเบรกก็ถือว่าโอเคเลยครับ ทั้งเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลัง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในกรณีที่เราเปรียบเทียบกับรถสไตล์ของ Modern Classic ในราคาประมาณนี้ เพราะราคาครับเปิดตัวตอนขณะนี้นะครับ แล้วก็มีคนจองไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พูดง่ายก็คือว่าแสนสามทอนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับในเรื่องของดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ซึ่งอันนั้นก็ต้องไปดูกันต่อในงานมอเตอร์โชว์เพราะว่าณขณะนี้ Alpha Volantis นั้นเตรียมตัวที่จะไปเปิดจองอีกครั้งหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์นะครับในเมืองทองธานีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนะครับ และอย่างที่บอกครับราคานี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับณขณะนี้มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะครับก็คือนี่เลยสีดำที่เราเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวสีที่เป็นสีเทารวมถึงสีท้ายคือสีน้ำเงิน ชอบแบบไหนก็จัดไปนะครับอยู่ที่ความชอบจะเป็น black เป็น grey เป็น blue ก็จะเป็นสไตล์ที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งแบรนด์ครับกับแบรนด์ไทยใหม่ล่าสุด Alpha Volantis ที่ รอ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 มารีวิวจนกระทั่งวันนี้ในที่สุดก็ได้รีวิวนะครับก็บอกได้เลยว่าขี่ไปมีแต่คนมองรถอะไรวะสวยดีนะครับก็เป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใครว่างั้นดีกว่าแต่อยู่ที่ว่าคุณจะมีความมั่นใจในเรื่องของการใช้งานขนาดไหนเอาเป็นว่าโดยรวมผมว่า มันจะต้องไปลองพิสูจน์กันดูในตลาดของเมืองไทยนะครับแต่ว่าถามว่าคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เขาตั้งใจขนาดไหนผมบอกเลยว่าเขาใจเต็มร้อยเขาต้องการที่จะทำให้มอเตอร์ไซค์ของไทยเนี่ยมันไปต่อได้ในโลกภายหน้าไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศยุโรปอินโดอินเดีย อเมริกาแน่นอน Alpha Volantis จับตามองไว้แล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ก็คงจะรีวิวแต่เพียงแค่นี้แหละนะครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ